เลขเด็ดเลขดังมาแล้วท่านผู้ชมนี่โค้งสุดท้ายมื้อนี้แหละวันนี้แหละ วันหวยออกนี่ วันที่สิบหกสิงหาคมสองห้าหกแปด ตรงกับวันเสาร์นี่แหละ เลขเด็ดเลขดัง ห้าห้าศูนย์ ห้า เลขห้าตัวข้างล่างนะเหมือนเลขหกเด้อท่านผู้ชมเด้อ น่าจะเป็นหกศูนย์หรือเปล่าห้าหกศูนย์ หรือว่าห้าหกศูนย์หรือว่าห้าห้าศูนย์ แต่เขยภูไทก็ซื้อมาแล้วนี่ ซื้อมาแล้วเด้อท่านผู้ชมนี่ สามเก้าศูนย์หนึ่งศูนย์ห้า สิบหกสิงหาคมสองห้าหกแปด งวดนี้มาแน่ บริษัทสนับสนุนให้เล่นการพนันเด้อท่านผู้ชมเด้อ ดังๆเฮงๆปังๆ เลขธูปเขาเจ้า มาลักมาลัก มาลักแอบเบิ่ง นี่แหละอยู่กระถางนี่ นี่คือนี่ยังนี่ ต้นนี่ยังเนาะท่านผู้ชมนี่ลืมละลืมซื้อละ นางกวักมรกตเหรอ